สวัสดีครับพวกเรา ทุกคน อันนี้การ จูนจิตเป็นเรื่องของวิทยาศาสตร์ ที่ว่าด้วยการ โปรแกรม จิตใต้สำนึกสู่ความสำเร็จ เป็นการเรียนรู้ที่จะสื่อสาร กับตัวเอง เพื่อเชื่อมโยงกับคลังมหาสมบัติ ที่อยู่ภายในตัวเรา มันเป็นการปลดปล่อยศักยภาพอันไร้ขีดจำกัด ที่จะเชื่อมโยงกับจักรวาลที่เราเรียกว่า เมสตาจูน วับได Experience เป็นประสบการณ์ ที่เราจะเข้าถึงกระบวนการของจิตใต้สำนึกได้อย่างรวดเร็วที่สุด และนี่คือที่มาของหนังสือที่ชื่อจูนจิต เอ็กซ์เพรส ทางด่วนความสำเร็จ ซึ่งเป็นความสำเร็จที่เกิดขึ้นในโลกยุคใหม่ ในโลกยุค New Normal ที่เรากำลังเข้าถึงความรู้สึก ของความสำเร็จที่ ที่เริ่มต้นจากการไว้วางใจตัวเอง เริ่มต้นจากพลังงาน อันยิ่งใหญ่ของชีวิต ที่เกิดขึ้นจากการฝึกฝนเพาะบ่ม หรือเจียระไนตัวเองให้มีความ สมดุล มีความเข้มข้น มีความ มีความลึกซึ้ง ทั้งหมดนี้คือกระบวนการที่จะทำให้เราเข้าถึง ความสำเร็จที่ ที่ที่อะไร ที่สามารถที่จะเอื้อมถึงความสำเร็จที่เป็น เป็นสิ่งที่เราปรารถนา เป็นสิ่งที่เราคู่ควร เป็นสิ่งที่พึงที่เราพึงจะได้รับ และเป็นพลังงานที่จะทำให้เราเข้าถึง ความรู้สึกด้านบวก ที่เราเรียกว่า positive thinking หนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือที่ผมเขียนขึ้นเมื่อ เมื่อเกิดเหตุการณ์ แพร่ระบาดของไวรัสโควิดเมื่อปี สองพันยี่สิบ ปลายปี ในช่วงเดือนธันวาคมจนถึงปี สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นการ จูนจิตเพื่อเข้าถึงทางด่วนพิเศษของความสำเร็จ ที่เราจะต้อง ที่เราจะต้องเลือก ที่จะเข้าถึงตัวเองอย่างลึกซึ้ง แน่นอนหนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือที่ ที่สอดคล้องกับความต้องการของตลาดของผู้บริโภคหรือของพวกเราทุกคนที่ต้องการที่จะ เติม พลังชีวิตที่เรียกว่า energy fuel พลังงานของความสำเร็จ พลังงานของความรู้สึก พลังงานของจิตวิญญาณที่ยิ่งใหญ่ มีข้อความตอนหนึ่งในหนังสือว่ามีข้อความตอนหนึ่งในหนังสือที่กล่าวว่า เราทุกคนมาที่นี่ ก็เพื่อที่จะรู้จักกับตัวเอง และชีวิตอย่างลึกซึ้ง นายเข้าใจอย่างที่ฉันพูดไหม นั่นคือคำพูดของดอนฮวนครูผู้ยิ่งใหญ่ของผม ที่เขาพูด ขึ้นโพร่งขึ้นโดยไม่มีปี่มีขลุ่ย และผมรู้สึกถึงการท้าทาย ที่ทำให้เราเข้าถึงชีวิต ที่เชื่อมโยงกับ ความสำเร็จอย่างไร้ขีดจำกัด ความสำเร็จที่ ที่ทรงพลัง ความสำเร็จที่ผมกำลังนึกถึงบทกวีของรูมี กวีผู้ยิ่งใหญ่ ในดินแดนแห่ง มุสลิม เขาเคยกล่าวว่า ฟังเถอะเจ้าหยดน้ำน้อยๆ จงสละร่างโดยไม่ต้องเสียดายสิ่งใด เนื่องด้วยสุดท้ายเจ้าจะกลายเป็นมหาสมุทร จงสละร่างให้ระเหิดหายไปอย่างภาคภูมิเสียเถอะ แล้วเจ้าจะปลอดภัยในอ้อมแขน แห่งท้องทะเลอันกว้างใหญ่ไพศาล หรือมิว่าเจ้าคือผู้ใด หรือเจ้าจะกระทำสิ่งใด เจ้าจงอยู่ด้วยความรัก นี่คือความรู้สึกของหนังสือที่เรากำลังจูนตัวเองกับความสำเร็จ ที่ไร้ขีดจำกัด ความสำเร็จที่เกิดขึ้นจากทางด่วนพิเศษ ที่เราเรียกว่า Expressway ซึ่งเป็นที่มาของคอร์สออนไลน์เช่นเดียวกัน คอร์สออนไลน์ที่เป็นคอร์สที่ว่าด้วยการ ต่อวงจรความสำเร็จของชีวิต ที่เริ่มต้นจากความรู้สึกด้านบวก ที่เรากำลังสื่อสารกับ จิตใต้สำนึก แน่นอนความรู้สึกนี้ เป็นความรู้สึกที่มีพลังงานอำนาจ ที่จะปลดล็อกตัวเองออกจาก ข้อจำกัด หรือ หรือสถานการณ์ ที่เราเผชิญอยู่ เป็นการ ค้นพบศักยภาพของจิตใต้สำนึก ที่เราสามารถที่จะ ที่จะเข้าถึงความสำเร็จที่ไร้ พรมแดน ความสำเร็จที่เราเชื่อมกับจักรวาล ซึ่งผมได้กล่าวไว้ในคำอุทิศว่ามีเพียงสองวิธีที่จะใช้ชีวิตของคุณ หนึ่งเหมือนกับว่าไม่มีอะไรเป็นปาฏิหาริย์ อีกอย่างหนึ่งราวกับว่าทุกอย่างเป็นปาฏิหาริย์ ถ้าเราเข้าใจความหมายของนัยยะ ของคำกล่าวทั้งสองนัยยะนี้ เราจะรู้เลยว่ามันเป็นทางเลือกที่จะใช้ชีวิตตามที่เราปรารถนา หนึ่งเหมือนกับว่าไม่มีอะไรเป็นปาฏิหาริย์ อีกอย่างหนึ่งราวกับว่าทุกอย่างเป็นปาฏิหาริย์ อยู่ที่ว่าเราจะ เราจะเลือกแบบไหน ถ้าเราเลือกว่าทุกอย่างคือปาฏิหาริย์ ชีวิตของเราก็จะกลายเป็น โอกาสที่จะทำให้เราดึงดูดความสำเร็จในแบบของคนรุ่นใหม่ ที่สามารถค้นพบวิธีการที่จะทำงานได้อย่างมีความสุข ทำงานอย่างสนุกสนาน ทำงานด้วยความรู้สึกมีชีวิตชีวา ท้าทายกับชีวิต ไม่กดดันตัวเอง และเข้าสู่สภาวะใหม่ที่เราเรียกว่า New Normal ทำงานในวิถีชีวิตใหม่ ทำงานในทางเลือกใหม่ ทำงานในมิติใหม่ ที่เราอาจจะทำงานอยู่แต่ได้ตลอดเวลา ทำงานอยู่กับบ้านที่เราเรียกว่า work from home ทำงานในแบบที่เรารู้สึกว่า มันเต็มไปด้วยความมีชีวิตชีวา เปล่งประกายแห่งความสนุกสนานของชีวิต และเพิ่มพลังงานของความสำเร็จ ที่เกิดขึ้นกับ สิ่งที่เรากระทำได้อย่าง ได้อย่างหลากหลาย นี่คือความรู้สึกของ การถ่ายทอดสัญญาณพิเศษของหนังสือที่ชื่อจุนจิตเอ็กซ์เพรสทางด่วนความสำเร็จ และเป็นที่มาของคอร์สออนไลน์ที่ชื่อ อะไรเมตาจูนเอ็กซ์เพรสทางด่วนพิเศษสู่ความสำเร็จที่หลายท่าน ได้เข้ามาฝึกฝนในกระบวนการพิเศษของหลักสูตรคอร์สออนไลน์พิเศษนี้ แน่นอนหนังสือเล่มนี้ เป็นที่มาของหลักสูตรพิเศษที่เราเรียกว่าหลักสูตรในการถอดรหัสลับความสำเร็จของชีวิตอย่างไร้เทียมทาน เป็นการเข้าถึง ทางด่วนแห่งชีวิตที่มันรวดเร็ว ที่ ที่เรามักจะเรียกว่าทางด่วน Express ถ้าอยู่ในสหรัฐอเมริกาก็เป็น Expressway ถ้าอยู่ในเยอรมนีก็เรียกว่าออโตบาน หรืออยู่ในเมืองไทยก็เรียกว่าทางด่วน ทางด่วนของชีวิต ทางด่วนของความสำเร็จ ที่เราสามารถที่จะต่อวงจรของชีวิตได้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพที่สุด โอ้พี่น้องที่รักสหายเอ๋ย มันเป็นความรู้สึกที่เรากำลังปลดเปลื้องตัวเองออกจากความวุ่นวายของโลก และเรารู้สึกถึงกระบวนการของชีวิตที่มันซาบซ่านมีชีวิตชีวา ชีวิตที่เต็มไปด้วยความรื่นรม ชีวิตที่เต็มไปด้วย ความสนุกสนานและความท้าทาย ชีวิตที่เต็มไปด้วยความมั่งคั่งร่ำรวย และความสุข เรากำลังสยายปีกแห่งความสำเร็จ และเรากำลังได้ได้ยินเสียงกระซิบกระซาบของพระเจ้าของอนุภาคแห่งจักรวาล ที่ไม่มีวันสิ้นสูญมันเป็นความรู้สึก ที่ผมกำลังรู้สึกกับหนังสือเล่มนี้ ที่จะถ่ายทอดให้พวกเราได้หยิบฉวย แบ่งปันไปอ่าน ในรูปแบบของ Pocket Book นะ e-book พวกเราสามารถที่จะจับจองหรือว่า ฝึกฝนจากหนังสือเล่มนี้ซึ่งเป็นเคล็ดวิชา ที่ผมได้ถ่ายทอด เพื่อจะเชื่อมโยงกับ Higher Self หรือตัวตนที่สูงส่ง ตัวตนที่ มีสติปัญญา ตัวตนที่ฉลาดและล้ำลึก และทั้งหมดนี้คือพลังอำนาจอันยิ่งใหญ่ ที่เราจะได้ค้นพบชีวิตที่ยิ่งใหญ่ในตัวเอง ชีวิตที่เราจะใช้มันให้เป็นของฝัน ไม่ใช่ใช้มันเพื่อลงโทษตัวเอง หรือซ้ำเติมหรือด้อยค่า และความสำเร็จไม่ใช่เรื่อง ที่เราจะต้อง บีบคั้น หรือกดดันตัวเองจนทำให้เรารู้สึก ไม่มีความสุข เป็นความสำเร็จในแบบของคนที่มีสติปัญญา เป็นความสำเร็จในแบบที่เรากำลังเข้าถึง ความโชคดี ความสุข ความสนุกสนาน และความมีชีวิตชีวา นี่คือความรู้สึก ที่เกิดขึ้นกับผมในการเขียนหนังสือเล่มนี้ และหนังสือเล่มนี้ก็พร้อมที่จะเสิร์ฟกับพวกเราถึงบ้าน ในแบบของการถ่ายทอด ด้วยตัวอักษร ซึ่งมันเป็นความลับของจิตใต้สำนึกที่ถูกสื่อสารออกมาเป็นพลังงานผ่านตัวหนังสือ ผ่านการเชื่อมต่อของจิตใต้สำนึก ที่เราสามารถ ที่จะรู้สึกกับชีวิตได้อย่างลึกซึ้ง ภารกิจแห่งความร่ำรวย ภารกิจแห่งความอุดมสมบูรณ์ ภารกิจแห่งชีวิตที่งดงาม มันเริ่มต้นเมื่อคุณเข้าใจว่าคุณมีชีวิตเพียงครั้งเดียว ดังนั้นคุณต้องใช้มันให้คุ้มค่าที่สุด คุณมีชีวิตเพียงชีวิตเดียว คุณต้องใช้ทุกลมหายใจที่คุณมีอยู่ ให้มันมีความหมายและคู่ควรที่สุดกับตัวคุณนั่นเอง ความรู้สึกนี้มันพลุกพล่านหรือลุกโพลงขึ้นในหัวใจของผม และมันเป็นความรู้สึกเดียวกันกับที่พวกเรากำลังรู้สึกและสัมผัสกับชีวิตที่เต็มไปด้วยความซาบซ่านเช่นเดียวกัน อนุภาคฮิกโบซอน อนุภาคของพระเจ้า ที่กำลังสั่นสะเทือนเข้ามาสู่จิตใต้สำนึกของเรา คืออนุภาคที่ทำให้เราได้ค้นพบ พลังอำนาจของอัลกอริทึมหรือวิธีคิดที่เหนือกว่า วิธีคิดที่ยอดเยี่ยมจะทำให้เราพบกับความสำเร็จที่ไร้ขีดจำกัด วิธีการที่เหนือกว่าจะทำให้เราพบกับความรู้แจ้งในชีวิต ที่ทำให้เราเป็นอิสระจากความยากจน เข้าถึงความสำเร็จ เข้าถึงความสุข เข้าถึงความร่ำรวย เข้าถึงชีวิตที่ไร้เทียมทาน เข้าถึงพลังงานแห่งความสำเร็จที่ไม่มีที่สิ้นสุด ไม่มีขอบเขต และการเข้าถึงกระบวนการแห่งความสำเร็จนี้ คือจุดเริ่มต้นของการ ค้นพบพลังอำนาจอันยิ่งใหญ่ในระดับ Super Consciousness ที่ผมเชื่อว่าพวกเราทุกคน กำลังค้นพบประสบการณ์ที่สุดยอดที่สุดนี้ เช่นเดียวกับผม ความจริงแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดไม่ใช่เรื่องบังเอิญ มันเป็นกระบวนการของชีวิตที่ลึกซึ้ง และเราทุกคนที่ได้มีโอกาสเข้ามาสู่กระบวนการนี้ ก็เข้ามาด้วยความไม่บังเอิญ มันเป็นวัตถุประสงค์ที่ซ่อนเร้นอยู่ในระดับของ subconsciousness หรือจิตใต้สำนึกของพวกเราโดยไม่รู้ตัว เป็นจิตใต้สำนึกที่ทำให้เรารู้ว่าเราจะต้องมีชีวิตอย่างคนที่โชคดี เราจะต้องใช้ชีวิตอย่างคนที่มีความสุข เราจะสนุกสนานกับชีวิต เราจะรื่นรมกับตัวเอง และเราจะเข้าใจโลกและชีวิตตามความเป็นจริง ชีวิตที่ ที่เราจะไม่พร่ำบ่นบอกตัวเองอยู่เสมอว่า เราขาดแคลน หรือเรากำลังเหนื่อยล้า และหมดเรี่ยวแรง เรากำลังรู้สึกถึงความหวัง เรากำลังสัมผัสกับ ความรู้สึก ของการค้นพบพลังอำนาจอันยิ่งใหญ่ในระดับของจิตเหนือสำนึกหรือ Super Consciousness หนังสือเล่มนี้จึงเป็น จึงเป็นหนังสือที่มีคำตอบ อยู่ในตัวมันเองคำตอบที่จะทำให้เรารู้สึกว่าเรากำลังค้นพบอัลกอริทึมหรือกระบวนการอันแสนมหัศจรรย์ของจิตใต้สำนึก เรากำลังค้นพบชีวิตที่สนุกสนานและมีชีวิตชีวา ผมหวังว่าพวกเราทุกคนจะได้มีโอกาสอ่านหนังสือเล่มนี้ และถ่ายทอดสัญญาณ กับตัวเองเพื่อเชื่อมโยงกับจักรวาล ผ่านการสื่อสารอันยิ่งใหญ่ในระดับของจิตเหนือสำนึก และขอให้ทุกคนมีความสุขค้นพบกับความสำเร็จนี้ด้วยตัวเองเช่นเดียวกับผม หนังสือเล่มนี้มี มีจำหน่ายและเผยแพร่ที่ The Master Coach Academy และพวกเราทุกคนกำลัง กำลังอะไรกำลังเลือกที่จะเผชิญกับ บททดสอบของชีวิตความสำเร็จที่เป็น Expressway ทางด่วนพิเศษที่ทะลุทะลวงจักรวาล ผ่านจิตเหนือสำนึก ผ่านความสำเร็จที่ไร้ขีดจำกัด ผมพร้อมแล้วครับ ที่จะต้อนรับพวกเราทุกคนสู่ความสำเร็จแบบ Expressway ขอให้พวกเราทุกคนมีความสุขนะครับ สวัสดีครับ